อันนี้มันไม้ธรรมดานี่หว่า
ใช่มันต้องเป็นไม้สีขาวพี่เอาไปเยอะๆเอาหมดถ้ำเลยก็ได้
ไม้ธรรมดาเยียวอ่ะนี่
พี่ต้องมองดีๆและสีน้ำตาล
กอง
อ้าวไอเต้ไอเต้
โดนว่าไงนะ
ไปแล้วอ่ะ
ตัวคาบน้องอยู่ไหน
มันมันหายไปเหรอ
ตัวคาบกับพื้นมันหายไปหมดแล้วไอเต้น่าจะโดนลูกหลง อุ้ยอะไรอะตีอะไรอีกอะเอาตีต้นไม้
<laughs>
<laughs> ตี
น่ามาพี่ตีเลยตีเลยไม่เห็นพี่ตีเลย
แตก
เฮ้ยได้ snowberry seed มา
เธอมาปลูกมาปลูก
โอ้โห
คือวันนี้พี่แบบ แหลกมากๆจริงๆอ่ะแบบเดินไปสิบเก้าถอยหลังห้าเก้าทุกทีเลยอะทำอะไรยากมากเลย
เห็นแล้วแหละทำไมกตี้ถึงแหลกวะน่ะที่ไม่สบายครับคือ
อืม
คือมันทรมานมากเดี๋ยวนี้มันยังมีเน็ตบ้านสามร้อยบาทต่อเดือนอยู่ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่กำลัง น้ำน้ำช่วยพี่ด้วย
โอ้ยระวังพี่ระวัง
ไม่มั่นใจ
หิวอีกแล้วอ่ะเกี่ยวไหมถ้าเลือดเยอะก็หิวหิวง่ายด้วย
ไม่เกี่ยวมั้ง
ผมไม่มีดาบใช่ไหมพี่ละเดี๋ยวธนู
พี่ก็ไม่มีของแล้วนะ
เดี๋ยวหนูต่อบันไดให้แล้วพี่ไปขึ้นไปขุดเลยพี่
หรือว่าเราจะกลับกันก่อนไหม
พี่ไปตี ไม่ไม่ไม่หนูจะโละถ้ำนี้ให้เสร็จไปเลยพี่เกียจวิ่งมาแล้วพี่ดาบแตกแล้วเหรอ
แตกหมดแล้วครับ
กัน
พี่มาถล่มบ้านหลังนี้แล้วกัน
เออหน้านั่นพี่ไปหน้าถ้ำอ่ะพี่ มีโต๊ะ Craft อยู่อะไป Craft อาวุธตรงนั้นแล้วหนูก็จะแตกเหมือนกันธนู
พี่จำทางออกไม่ได้ครับ
พี่ขึ้นมาพี่มาเนาะมาน่าจะเป็นแสงตรงนู้นนะพี่เห็นปะฮะ
อุ้ยน้ำน้ำ หน้าไม้
เออพี่ก็ใช้เลย
ฮะ
ใช้ไปเลย
หน้าไม้หน่อม
มีธนูไหมอะแล้วก็ใช้แทนกันได้มีธนูไหมอะพี่หึ
นี่ไงนี่ไงหน้าไม้หน่อม
มีธนูไหมลูกธนูอะ
มีครับ
แล้วก็ผจญภัยต่อไปหรือพี่จะกลับไปก่อนก็ได้หนูอันนี้เอง
เฮ้ยกระดูกมันมาอยู่แถวบ้านใหม่แล้วอ่ะ
โคตรเยอะ
เราครับได้ไหมลูกธนูอ่ะ
ได้สิ
ได้สิแต่ว่าต้องฆ่าไก่นะ พี่จะแบ่งหนูปะล่ะ
อืมอ๋อ ไม่แต่เราครับแบบไม่ต้องใช้โต๊ะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะงั้นก็ออกก่อน
ใช่ใช่
เรามีลูกธนูให้สองลูกเอง
ค่ะครับดาบด้วยดิพี่ดาบปากกา
อืมมันต้องแยกอัปเกรดกันเนาะแกนไนท์กับแพงเหรอแพงโดนทำไว้แล้วนี่ใช่ไหมะ
หึ
แพงแพง
ใช่เพลงทำไปแล้วเพลงกำลังปั่น
ที่ใส่หมดเลยแล้วกัน
จะต้องไปขุดแกไนเพิ่มเฮ้ย
น้ำนำให้พี่ทำดาบหน่อมอย่างนั้นเหรอ
ดำหน่อง
แล้วพี่ไม่มีของครับ
ไม่มีไม้เลยเหรอพี่ใช้มือตีไม้ก็ได้นะเอ้ยหรือมันต้องใช้ล็อต
ไม้มีอยู่
ดับหน่อมต้องใช้น็อตเธอต้องใช้ล็อต
ใช้ล็อตเหรอโอ้ อยู่ที่หนูพี่หนูออกไป
ใช่ ยิงหน้าไม้กระจอกมากเลยว่ะ นอกจากจะใช้หน้าไม้หน่อมแล้วกูยังยิงหน้าไม้ได้หน่อมด้วย
นี่ไงเรามีไม้เราจะไม่หน่อมดี พี่เอาด้วยไหมหนูเอาค่ะโอเคค่ะ
มีกล่องเก็บของไหมน้ำนำ
เนี่ยค่ะต้องเก็บของเหรอเดี๋ยวไม่ต้องเก็บหรอกมั้งเดี๋ยวก็วิ่งกลับบ้านเรื่องนะพี่มีอะไรทิ้งมาเดี๋ยว
พี่ว่าพี่ต้อง
สเต็ปให้
พี่คิดว่าพี่ต้อง
อ๋อพี่แอกเหรอทิ้งเลยกาก
เออพี่ว่าพี่ต้องกลับแล้วล่ะ
โอเค
ของพี่เยอะมากช่องเก็บของพี่ก็น้อยมาก
ไอ้บ้านที่โดนทำนี่คือล็อกอะไรวะล็อก
น้อยมาก
หืมอะไรนะ
บ้านที่โดนทำตรงเนี้ยมันคือล็อกอะไรล็อกลำจัมโบ้ล็อกเนี่ยเหรอไอ้จัมโบ้เล้าเนี่ยใช่ไหม
มันมันคือใช่ใช่จัมโบเรา
มามีดาบละหมาเนี่ยใครป้าคำสี่คำห้านี่
เยเดอร์
โต๊ะครับโดน
เก่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำทำลงลงห้อง Craft ให้ไหมทำไหมล่ะ
พี่ตี้พี่ตี้มีช่องว่างๆเยอะไหมครับ
ไม่ไม่มีอะ
ช่องในตรงนะครับพี่
ไม่มี
ผมมีของจะให้พี่ตี้เก็บครับ
ไม่มี
ก็บอกว่าไม่
เฮ้ยไม่มีแบบเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่เก็บของเดี๋ยวพี่รีบไปหาเลย
ไม่มี
พี่ไม่คิดโลภหน่อยเลยเหรอครับพี่
มันไม่มีใครหุมของเท่ามึงแล้วด้วย
ไม่
อืม
ทำไมเล่น game แนวนี้มันต้องโลภเนอะมันต้องแบบไม่วะก็ก็เจอกล่องทองสองกล่องใกล้ๆกันเฉยๆก็เลยแบบเออเดี๋ยว
ไม่ครัวครัวในกล่อง
ช่วยตีหน่อยได้ไหม
ครัวในกล่องมันเกลือเว้ยพวกกูเลยไม่อยากได้แต่ถ้ามึงอยากได้มึงก็เอาแค่นั้นเองเพื่อน
อ๋อ
แทงกับแกนไนท์เออโดนจะเอามาใส่ใช่ไหม
แล้วใช่เรียบร้อยนกวูดไปเอานู่นก็ได้เอานกวูดเดี๋ยวมา
โดนละ
จ๋า
ไอ้สโนสโนนี่เอาไปปลูกอะ
อืมเดี๋ยวปลูกต้องมีขี้กับดินทำแปลงปลูกขี้ได้จากการลูบหัวสัตว์อะลูบไปเรื่อยๆแล้วมันก็ออกมาลูบวัวลูบแกะ
ที่
พี่ไปตะลุยตีหินก่อนนะ
มันจะเป็นบ้านใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของเขากับเซอร์
เลยเอาละบ้านนั้นนะ
เขา ปล่อยไว้เงี้ยเธอมันมันต้องทำอีกหลังอะเพราะว่าหลังนี้มันเอาคนใส่ไปได้แล้ว
โดนเราต้องใช้แกนแกนไนท์เยอะปะ
หามาเท่าที่หาได้ก็ไม่ต้องซีเรียสถ้าไม่พอก็หาใหม่
เออเขาอยากให้ เขาอยากให้เขาอยากให้เธอไปช่วยขุดมันถ้ำใหญ่มากเลยอ่ะ
จ๋า เออมันใหญ่มาเลยอ่ะเดี๋ยวไปช่วยนะแต่ตอนนี้ของเขาแน่นมากเลยเขากำลังเป็นวิศวกรุง
ใช่ เขาได้ไม้ ได้ไม้มาสองกองแล้วนะ
เขาเป็นวิศวกรุงอยู่ตรงนี้นึงนะ
ถ้ำใหญ่แสดงว่าต้องเป็นถ้ำเดียวกับที่พี่หลงทางแน่ๆเลย
ถ้ำข้างล่างอ่ะพี่
พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่
อ๋อทำไมทำไม
ซ้ายขวาด้านหลัง
ทำเพิ่งเจอถ้ำที่กตี้ไปอยู่ข้างบน
มีหลายทางมากเลยอ่ะ
ถ้ำนี้จะไปอยู่ทางเหนือนู่นถ้ำที่นั่นไปอยู่ข้างล่าง
มันมีทิศเหนือด้วยเหรอ
ใช่มีสิกตี้กตี้เปิดแผนที่แล้วดูด้านซ้ายก็จะเห็นเหนือใต้ออกตกอย่างชัดเจน
<laughs> แป๊บหนึ่งนะอ๋ออ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองอ๋อ
อะไรวะ <laughs> ตลอดเวลาที่กูเป็นคนเดียวที่ดูทิศ game นี้เหรอเนี่ย
อืมพอมีแกนไนท์แล้วเราก็จะได้มาวางเจ้าสิ่งนี้นี่ได้เป็นเป็นที่ที่เอาไว้ใส่พวกโต๊ะ Craft ดีๆพี่จะได้ไม่เข้าใจผิดนี่ทำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย
เป็นคนยังไงอยู่ๆก็มาขุดบ้านกัน
<laughs> ดูหน้าตามันเป็นบ้านประกอบฉากนี่
ก็มันฝนตกก็มันก็ใช้งานไม่ได้เราก็รีบทำอะไรที่มันเสร็จเร็วๆก่อนนะ
<laughs> อ่านี่นี่นี่ เอ่อของหมดอีกแยะ ต้องไป <laughs> ฟาดฟันกับต้นไม้อีกแล้ว
เอ้ยแต่มันมีแมงป่องอยู่ในถ้ำอะโอ้ย
โดนหนึ่งป่องกัดเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
คือแบบคือพี่ก็คิดว่าถ้าเหลือตอไม้ไว้ใช่ปะมันน่าจะงอกไม่อะตอนนี้มีแต่ตอเต็มไปหมดเลย
<laughs>
เออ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 เฮ้ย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 อื้อหือแมงมุมแมงมุมแล้วมันมีประตูลงรถด้วยโดนมันสั่งเปิดได้ด้วยนะแต่มันน่าจะเอากลับไปได้เนาะแบบชิ้นอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ฮะพี่จะเอาประตูรถกลับบ้านอ่ะ
เออก็ก็จะเป็นที่นอนพี่ไม่ใช่เหรอ
ก็มีอยู่หลังนู้นก็มีหลังสีเหลืองอ่ะประตูลงรถอ่ะเปิดได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมให้เกตตี้นอนในรถลงรถไงถือว่าเป็นสิทธิพิเศษนะไม่มีใครได้นอนสักคนมีเกตตี้คนเดียว
นั่นก็พี่ก็ยกให้ดุย
ใช่แต่ตอนนี้ดุยหายไปละไอ้ดุย
อันนี้ก็มาโละบ้านบ้านที่เป็นบ้านประกอบฉากจริง
สู้กับ
มันได้อะไรอะพี่
เออก็ได้
รู้ว่ามันได้อะไร
ได้พวกไม้พวกแกไนท์นั่นแหละ แล้วพี่เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาพี่คือมันมันทำให้พี่จำทางผิดอ่ะใช่จริงพี่จำทางจากสถานที่ไงพอบ้านมันเหมือนเหมือนกันหมดใช่ไหมพี่ก็จำไม่ได้ <laughs> โอ้ยโดนหลังคาทับอืมอืม
มันตายในถ้ำแล้วมันไม่บอกตำแหน่งกระเป๋าให้รู้อะมองเลยไม่เห็น
ก็ต้องจำท่ามาว่าเธอ
โอ้โหดีนะพี่ก็จะได้เลิก
เขาไม่ได้เอาคบไฟมา
เข้าถ้
A few moments later.
ำเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยมันวิ่งหนีไก่เหรอ
ไม่ไม่มันมันมันจุกน้องอยู่
อ๋อ
มันกำลังเนี่ยยื้อยงกับน้อง โอ้ไอเฟรมเฮ้
อืม เฮ้ยมันตีบอสวีทพี่ทีเดียวเจ๊ะ โอเคมันมีท่าวิ่งใส่ด้วย
มันมีมันมี
คือไม่รู้ไงไม่เคยเห็นท่าทางมันมาก่อนอ๋อ
น้องเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละน้องกำลังสู้กับมันอยู่ยังไงล่ะอู้ชิบหายดาบแตกมันเอาดาบน้องไปเล่มหนึ่งเลยวะกตี้
มีดา มีดาบพี่อยู่ในกระเป๋าอะ
Two thousand years later.
ปึ๊บอื้อหือ จึ๊บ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  โอ๊ะ มันหันไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ ทำไมพี่ยังโดนอยู่อีกวะ
Two hours later.
เรียบร้อยตายเออ
กำจัดมันได้แล้วเหรอได้ของอะไรปะ
บูทอสเกลได้บูทอสเกลมา
เฮ้ย Portal Scale
ไม่ได้
เอาไว้วาร์ปเหรอ
มองไม่เห็นหน้าไม่ต้องใช้ไม่บูทอบูทอบลูบลูแบบว่าหดเหี้ยมอ่ะ
อ๋อ
ข้าวโพดสิบห้าอันให้มันคนเดียว
ของพี่นี่สามชีวิต
<laughs>
เออมาสร้างไอ้นี่ต่อเออเดี๋ยวนะพบเพลิงแวะตีกระดูก
ยำยำค่ะ เฮ้ยกระดูกเข้ามาในบ้านได้ยังไง
อยู่ในบ้านเลยเหรอ
เออสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหขวานสองอันไม่พอทางเนี้ย คงมีอีกเยอะแยะมากมาย
เกิน เดินตูอ๋อประตูมันเข้าทางนี้ได้นี่หว่าประตูนี้เปิดอยู่ปิด
โอ้ยไอ้นี่เดี๋ยวก็หันหน้าหันหลังนั่นแหละโอ้วางยากจังละเออคืออืมบางทีมันก็นะเออมันไม่ snap สักทีอะ
อยากได้หลอดไฟอะมันทำยังไงของมันนะ
เอ้าแล้วที่ไปตีไอ้โปชายอ่ะไม่ใช่เหรอ
แล้วมันมันเอามาคัดเป็นเจมส์แล้วแล้วมันยังไงต่อไม่รู้อะยังไม่มีเลยอะเราอาจจะต้องไปหาของเพิ่มกว่านี้ฮะต้องมีเฟกวูดมั้งเธอเพราะว่านะ
ไอ้โป
เออกว่าจะต่อได้เฮ้ยหมู่บ้านเลเวลห้าแล้วเหรอ
ใช่
เอ้าแค่นี้เหรอ
มาเวอร์แบงค์น็อกรูทเอาที่น้ำน้ำน้ำน้
น็อตรูทมีในกล่องอยู่นี่
อืม
ำจะเอาที่น้ำน้ำ
เฮ้ยไอเสานี่มันวางไม่ได้สักทีวะ <laughs> มันไม่
สวัสดีนะ
มันไม่ snap อ่ะเออได้สักทีโอ้ย
เฮปปี้ทะเลาะกับอะไรก็ไม่รู้คือ
ทะเลาะกับบ้าน
พี่เกตตี้กำลังทำอะไรอยู่
กำลังทำ
ที่กำลังทำบ้านตรงเขา
อยาก
ทำไอ้นี่ทำโรงโรงห้อง craft ไงให้แบบเราจะได้มีโต๊ะห้อง craft ดี
อืมทำตรงนู้นน่ะแล้วตรงเนี้ยทิ้งแล้วเหรอ
ๆทำทำเดี๋ยวกลับไปทำ
มันอยู่ห่างกันนิดเดียวเองมันเป็นหมู่บ้านเดียวกันเด้อมันแค่เชื่อมกันต่อไม่ติด
อืม
ก็อย่างตอนแรกเขาว่าจะวางติดติดกันเลยแต่มันไม่ให้วาง
เรียบร้อยอ๋อยังไม่เสร็จอีกเหรอวะนึกว่าเสร็จแล้วนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยของจริงยังยังอีกเหรอมันไม่เสร็จอีกเหรอก็ไม่ก็ไม่ขาดอะไรเลยนี่ใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ แล้ว
กดอีไม่ได้แล้ว
โอเคโอเคย้ายย้ายของย้ายของโดนรับคนไหมยังอะ
ไม่เราจะไม่รับไอ้หมอนี่ไปจากหมู่บ้านฉันหิวข้าวอ่ะเฮ้อ
อ๋อไม่มีอ่ะพี่ดุยเอาไปอ่ะแล้วก็ไม่อยู่อ่ะ
แผง
เธอมากินข้าวบ้านเขาไหมไม่มีมีนมเธอกินนมไหม
อืม
ตอนนี้เขาต้องหาเขาต้องหาวัวให้ได้ก่อนตอนนี้วัวอยู่ไหนหมดไม่รู้เดี๋ยวจะแกะได้ไปหมดเลย
พี่เดาว่าดุยมันตีกินว่ะ <laughs> ตี จริงนะ เพราะถ้ามันตีวัวจนลามมาตีแกะได้เนี่ยมันต้องแบบเฮี้ยนแล้วอ่ะ
นั่นเดี๋ยวหนูทำห้องเก็บของดีกว่า
มันน่าจะทำป้ายติดหน้ากล่องได้นะว่ากล่องอะไร
อืมนั่นน่ะสิ
เออเราดีไซน์มีป้ายไหมอ่ะ
อะไร เชี่ยแมงมุมแทะกู
ในบ้านเธอเหรอบ้านไม้เหรอ
อืมเนาะเป็นบ้านไม้อันใดดิ้ง
ว้าวพื้นเงาด้วยอันนี้คือบ้านเราหมดเลยเหรอ
บ้านของเธอคนเดียวเท่านั้น
อืม
เขาจะทำบ้านให้เธอดูแค่คนเดียวบ้านของเธอ
เขาทำ โรงเก็บของอยู่ เขาไม่ไหวแล้ว กับกล่องตรงนู้น
ให้พี่ทำให้เปล่าลงเก็บของอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่นะ
เสียใจ เสียใจ
<laughs>
ถ้าเจอลามะเธอ รูปแล้วเขานึกว่าเขาจะขี่มันได้มันไม่ใช่รูปแล้วมันระเบิดไปเลย
ใช่นั่นแหละพี่ก็เจอตั้งสองตัว
เขาเสียใจ
แล้วก็ได้แต่ของเกลือ
อืม
ได้ยา heat resistant มาหรือ
มันมันน่า
ขี้เนี่ยเราขุดหาก็ได้อะเป็นไปได้ไหมขุด
ขุดได้เหรอ
ไม่รู้เดา
มันน่าจะมีปุ่มสลับเอาคบเพลิงลงเนาะ
ไม่เป็นไรถือไว้ก็เท่ดีเหมือนกันรู้สึกไทบอล
<laughs> มันรู้สึกแสบตา แล้วก็เครื่องอะไรอีกนะ มี gem cutter มี loom ด้วยเหรอ Create Object Made of Fabric เอ้ย นี่ไงไอ้เครื่องนี้เอาไว้ทำผ้า ต้องใช้ sand core ด้วย
ใช่ เราก็พอมีอยู่นะแซนคอร์ลิตี้อยากไปล่าแซนคอร์กับน้อง
อืม <laughs> โดนเห็นสภาพพี่ที่สู้ไอ้ตัวนั้นเนี่ยแล้วใช่ไหม
โอ้แซนคอร์ตีเบากว่าตัวนั้นเยอะ
เฮ้ยงั้นก็ได้นะ
ไอตัวเมื่อกี้มันตีนเข้ามันหกหลอดใช่ไหมล่ะไอตัวแซนคอร์ก็ประมาณสามหลอด
อ๋อ พี่ก็โดนตีได้สองครั้ง
จะตีก็พกพกพกผักปิ้งไปเยอะๆ แนะนำอ่ะให้พกเป็นผักปิ้งไปแครอทอะไรไอ้ข้าวโพดอะไรเงี้ยถ้าเป็นเนื้อกินไม่ทันเวลาจุกเวลาอะไร
อืม
เนื้อมันกินนานกว่าวินึง
นี่ไงมีโถ
มีใครเอาเนื้อย่างตรงเตาไปยัง
พี่อยู่ที่พี่
เขาพบว้าวเขาพบว้าว
พี่เกตตี้
อะไร
ขโมยฉันเลย
ในกระเป๋าหนูพี่ก็เอาไปเลย อันนี้พี่ก็ยังเอาไปอีกเหรอไม่ให้หนูกินอะไรเลยอ่ะ
<laughs> พี่ก็ต้องกินเหมือนกันไง
เรากำลังเข้าใจผิด
พี่เอาไปหมดเลย
การที่เราจะหาขี้ได้จำนวนมากเนี่ยว่าเราต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าเป็นไปได้นะเธอต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้ทฤษฎีสูงมากทุกคน
คืออะไรเอาของให้ให้สัตว์กินเหรอ
เป็นไปได้ขอยืนดูแป๊บหนึ่งจะขี้ไหมเฮ้ยขี้เกี่ยวกันตี้
อะไร
ใช่เราต้องเอาของให้สัตว์กินเพื่อที่มันจะขี้เคไก่ไก่ก็ได้โอเคกูจะฟาร์มขี้ไก่
ฟาร์มขี้ไก่เว้ย วางเทียนพวกแสงสว่างโอเค
อ่ะมึงไม่ขี้อ่ะขี้ดีไม่ต้องกลัวเราแค่มารอขอขี้นายเฉยๆเราไม่ทำอะไรนายซะหน่อย
<laughs> ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยเอออืมอืมอืมเท่านี้เราก็สามารถโละออกได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดโอ้ยทำไมไอ้นี่มันทุบไม่แตกสักทีวะไอ้ pickaxe อันนี้นี่ไม่ทนเลยเนาะน้ำน้ำกำลังถือแบบวิ่งไปวิ่งมาพร้อมกับถือเนื้อไว้ข้างหนึ่งด้วย
อืม
ทำคอมโบเหรอคือ
ทำคอมโบ โอเคว่าจะหันบ้านหันเอช่องเองที่เก็บของไปทางไหนดีอยากหันเอียงๆอ่ะไม่มีเหรอ
เฮ้ยคนนี้หน้าตาดู happy เราไม่มีบ้านให้นายอะเราทำบ้านให้นายอยู่ก่อนปะล่ะ
เอ็น พี ซี ใช้บ้านเล็กก็พอแล้วมั้งเนาะ
ใช่ใช่
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่โละไอ้ที่โดนสร้างไปแป๊บนึง
เดี๋ยวต้องทำอยู่เฮ้ยไปทำอะไรของเธอ
อืม อืม
ทำที่เก็บของไง
โอ้ที่เก็บของโดยเฉพาะน้ำน้ำอย่างนี้เหรอ
ฮัลโหล
โอ้โอ้
ใช่ห้ามใครเข้ามา
กลับมาแล้ว
เออโดยเฉพาะเกตตี้อย่างนี้เลยเธอพิมพ์ไว้ <laughs>
อืมโดยเฉพาะพี่เกตตี้ห้ามเข้ามา
จ้า
โอ้ยโดนหลังคาทับ
เออ
หิวอ่ะ
เออนี่คืออะไรอะ
หิว ต้องลูบหัวไข่เอ้ยลูบหัวไก่เพื่อกินไข่
แล้วกระดูก skeleton นี่มันเอาไปทำอะไรวะ
ทำของอีกขั้นหนึ่งเพื่อน
จับหมาได้ไหม
พี่มีอะไรจะสารภาพน้ำน้ำ
ถ้าจับได้ดูก็จะดีใจ
เมื่อกี้พี่เผลอบุกบ้านน้ำน้ำแหว่งไปหน่อยหนึ่ง
อืม ตรงไห งนี่
ที่ที่ฐานน่ะฐานฐานบ้านน่ะพี่บุกขว้างไปมันเพลินน่ะขอพี่ขอโทษ
กูแอบคิดไปว่ากูแอบคิดนะโดนกูแอบคิดว่ากูยิงแรงขึ้น
ยิงเข้าหัว
แต่จริง เป็น skeleton ข้างนอก
มันไม่มันมันมี headshot นะเว้ย game นี้ถ้ามึงยิงเข้าหัวมันจะติดคีเว้ย
โอ้ เจ็ดเจ็ด
พี่ก็เลยมาไถ่โทษในการช่วยน้ำน้ำสร้างบ้านนี่แหละ
เฮ้ย
แบบที่พี่บุกบ้านโดนทิ้งไป
<laughs> กตี
ทำไมทำแบบ
ตี ตีโจทย์เยอะว่ะ
เอ้กูรู้ละกูจะไม่สร้าง
กระดูกเต็มเลยหมดเลย
ที่ที่ฟังผมไว้นะผมจะไม่สร้าง
อืมสร้างอะไร
ผมจะเน้นอาศัย
<laughs> เน้นอาศัย
เน้นอาศัยและเป็นภาระให้พี่
พี่เกตี้มาเยอะเหรอพี่
อืมอะไรมาเยอะ
นั่นเลย
ไม้
อ๋อเยอะดิมีประมาณร้อยกว่าอัน
ไออัปเกรดตรงนั้นมันใช้อะไรอัปเกรดอะดูให้หน่อยอัปเกรดเวยวิลเลจอะ
ว้าว
เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บหนึ่งเอ่อมันใช้ knot root ยี่สิบแล้วก็ granite slab สามสิบ
โอเค
knot root มีที่พี่ในยี่สิบแล้ว
น้องกำลังทำแกนไนสแลบไป
ทำไมพี่ถึงมี knot root วะโอเคโอเคอยู่นี่น่าจะเป็นเพราะว่าพี่บุกบ้านใครทิ้งแน่ๆเลยเมื่อกี้
โอ้ยไม้หมด
พี่เตียวอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่จะสร้าง
ไปตัดไม้กันนะพี่
พี่จะสร้างชดใช้น้ำน้ำ
วูดเด้นล็อกนี่ทำยังไงอ่ะ
อืมอืมอืม
เครื่องเพื่อนเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้
เอ่อ stage complete แล้วพี่เรียนรู้จากโดนแล้วนะพี่สร้างนั่งร้านแบบมีอารยธรรมแล้วนะโดน
ดีมาก เห็นนั่งร้านแล้วปวดใจเลยที่ทำอะไรเนี่ย
พี่ พี่ก็ลืมอ่ะลืมจริงๆนะลืมไปเลยอ่ะว่าเอ้ยนี่มัน Fortnite นี่หว่าพี่คิดไปว่ามันเป็น LEGO ไง
นั่งต่อ LEGO เป็นบันได
<laughs> เอา
แหลกอะ
เออแหลกเหรอ
ทำอะไรไม่ได้เลยแหลกอะไร
ทำไมเธอหึงแหลกอ่ะให้เขาเอานีโอไปช่วยไหมกัดสายไฟหรือว่าฆ่าเจ้าของคนทำเราเตอร์นีโอเป็นมอน
เธอไม่ค้างเหรอ
ไม่ค้างเขาเป็น host มันไม่น่าค้างเปลี่ยน host ปะล่ะ
ไม่
เนี่ยไอหมู่บ้านนี้มันจะกลายเป็นหมู่บ้านนักสู้เนี่ยของ drop เต็มหมู่บ้านเลย
จริงมอนแบบ
โอ้ก็ไม่นะ
เออหลังคาตรงนี้ก็หลังคาเล็กตรงนี้แล้วก็หิวอีกแหละ ต้องไปหาของกินอย่างเงี้ยเออทำไมโอ๊ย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 ทำไมอยู่ๆแกะก็ดรอปขนรูปหัว
แต่จังหวะ จังหวะเมื่อกี้ไม่ดีจริงๆเลยนะเพื่อน
จะเป็นเพราะน้องนี่แหละ
นี่ซอยจุ
ไม่จะเป็นนึกว่าว่าวันหนึ่งในชีวิตกูเล่น game แนวนี้กูต้องแบบนั่งชิงตาหาขี้ที่อยู่ที่พื้นน่ะ
ที่
ก็ล้อมรั้วไว้ไม่ได้
ร้องได้เธอเขาคิสมาสักพักแล้วแหละว่าเขาจะล่อมันเข้าบ้านแล้วก็ล้อแม่ง
เนาะใช่ไหมมันน่าจะทำได้เนาะ
<laughs> เอาของกินล่อมันนะคุณคุ้นไหมดูดิเอาของกินล่อ
ของกินเขารอนะ
ล่อเข้าบ้านเลยเพื่อน
ไหน
ลองแบบใส่มือลองไม่ได้เหรอถ้าใส่คริสตอก็ไม่ได้แสดงว่าล่อไม่ได้แล้วอย่างงี้ต้องหาเก็บจริงๆแล้วล่ะ
อ่ะต้องเป็นเนื้อสดเหรอวะ
drop ไม่ได้อะ drop พื้นอะ
drop ได้เธอแต่มันจะกินเข้าไปเลยนะ
เอ้าก็ให้มันกินใช่เหรอ
วางเป็นแบบ
ไม่เราจะล่อมันเข้าบ้านเนี่ย
วางเป็นทางได้ปะ
ใช่ใช่วางบนทาง
มันก็ต้อง drop ทีละหนึ่งอัน
เอเซเฮเทลเฮ้ยหลังคา
เออ ชิ้นนี้ทำไมไม่ snap วะต้องไปทำข้างนอกเหรอ
shovel อ่ะ
ลูกปิ้นอยู่ไหน
เฮ้ยไดนาไมต์
เฮ้ยมี
โอ้อยู่นู้
มีมีคนเล่นของ
เฮ้ยมันกินไปแป๊บแล้วมันก็เบื่อเธอมันหนีไปแล้วอะ
อ๋อ
ตามพื้นก็ได้ยอมแพ้แล้วแต่กินแล้วมันออกนะเราไม่ต้องลูบมันก็ได้นะเรากินกินด้วยตอนนี้ไข่ออกลูกเต็มคือไข่ออกลูกกว่าไก่ออกไข่เต็มหมดเลย
ฉันใหญ่
<laughs> ใครออกลูก
กินกันยับเลย
โอ้ยน้ำน้ำก็ทำนั่งร้านมีอารยธรรมได้ด้วยอะ
ใช่มีทั้งกิตตีกตีคนเดียวนั่นแหละที่ไม่ทำ
ทำไม ทำไมหนูใส่ไม่ได้
ไม่เป็นไรนะพี่ตี้
พี่ลืมไงพี่บอกแล้วว่าพี่ลืมไปว่ามันไม่ใช่ LEGO เฉยๆมันเป็น LEGO Fortnite <laughs> ทำไมห้องเก็บของมันหรูกว่าบ้านพี่เยอะเลยอะฮะอธิบายมาหน่อยสิ
อืม
เนี่ยอันนี้มันโรงเก็บของใช่ไหมน้ำน้ำใช่มันหรูกว่าบ้านพี่เยอะ
อืมถูกแล้วเหรอเนี่ยพี่ อ้าวยังไม่เสร็จเหรอโอ้บ้านพี่เยอะ
บ้านพี่มันแค่ใน
อืม
ไม่อะใน
โรงรถไง
ในอนาคตพี่ก็จะมีบ้านใหญ่โต
ยังไม่ได้วางเตียงเลยด้วยซ้ำไปในบ้านนั่นน่ะอ้าวอยู่ไหนวะชิ้นนี้อ้าวอ๋ออยู่นี่
จับจองก่อนจับจองแผ้นที่
จีพีมาอีกแล ว
เรียบร้อย
เอ๊ะกูจะสร้างดีไหมวะ
สุดยอดค่ะ
ตั้งอะไร
ถ้ากูสร้างแล้วพี่ตี้จะมาลื้อไหมวะ
พี่
<laughs>
<laughs>
ไม่
กูบูลลี่พี่อยู่หรือเปล่า
ทำไมต้องพูดอย่างนั้น
พี่พี่พี่ตี้ผมขอโทษผมผมผม
อืม
ผมไม่ได้ตั้งใจตี้ไม่ทำน้องหรอกเนาะ ใช่ไหมครับพี่กิตตี้
ใช่สิสิ่งที่พี่อุตส่าห์วิ่งไปรับดุยตั้งสี่กิโลมันไม่มีความหมายเลย <laughs> กด
ใช่ครับพี่พี่ ฝาก item ไว้ให้ผมเต็มไปหมดเลย
เอาจริงมันก็ไม่มีความหมายจริงๆแหละเดี๋ยวนะแล้ว เอ็น พีซีไปติดอยู่ในนั้น
เฮ้ยโดน อ๋อพอพอหิวเยอะๆแล้วเรากินแล้วหลอดเลือดเราขึ้นเหรอ
ไม่ต้องหิวเยอะๆมึงกินตอนมึงหลอดเลือดหลอดอาหารเต็มมึงก็หลอดขึ้นขึ้นเหมือนกันเพื่อน
อ๋อเหรอ
ใช้ของกินเป็นยาเลือดนะ
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยหลอดเลือดกูมันเพิ่มสล็อตขึ้นมา
อ๋อใช่อาหารบางอย่างจะเพิ่มสล็อตล็อตสล็อตเลือดเช่นเนื้อปิ้งเช่นไข่ปิ้งเช่นอะไรต่างๆนานาที่ไปปิ้งแต่ไอ้พวกผักจะไม่เพิ่มผักจะเพิ่ม
อืม
stamina
หอผักมันจะไปเป็น stamina
ใช่
ทำไมไข่ทำไมไข่ดาวมันนานแล้วจังเลยหรือว่า เอ็น พี ซี มันลักแทบไข่กู
มันเสร็จแล้วแหละมึงแค่ไม่ได้หยิบหรือเปล่า
มันได้เจ็ดกูยัดลงไปทั้งหมดมันต้องได้เจ็ดอันดิวะ
มันปิ้งอยู่หรือเปล่าเจ็ดอันค่อยๆปิ้งทีละอันรอไปแล้วกันมันเป็นไข่ปิ้งอะ
เฮ้ยไอ้ town square ตรงนี้เรานี่แบบอันเบิ่มแล้วอะเอ่อ knotweed rod ยี่สิบอันแล้วก็ marble slab ยี่สิบอัน
หาไปใส่ก็ได้น้องหาขี้เหรอ
เรามีอยู่เนาะใช่ไหมในกล่องบ้านเราอะ
มีอยู่แล้วของน่าจะพอถึงเลยถ้าจะขาดก็ขาดเอ้ย marble ไม่ขาดครบถ้าขาดขาดแกรนิตเพราะแกรนิตเราไม่ค่อยได้หา
พี่มีเยอะมากเลยที่ตัวมันต้องมีไม้ให้ขับบ้างดิ
มันล่อยังไงอะ
โยนออกจากตัวเพื่อนดอกธรรมดาเลย
ล่อมอน
แล้วมันก็จะล่นตาตาดมากิน
ดอก กดอะไรควิกล็อตควิกดอก
แท็กแล้วก็ลากออกจากจอมึงเลย
อ๋อเร็วแดกเสร็จแล้วก็ไปอ๋อแดกเสร็จแล้วมันก็ดับขี้ให้กูเลย
น้ำน้ำค่ะ
อืม
อ้อนเธอเฉยๆไม่มีอะไรซูซีซูซูซีซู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 
ของโอ้โหกระดูกเยอะมากกระดูกมีสักแบบสักพันพันอันได้แล้วเนี่ย
เป็นการต่อสู้
ไม้ก็มีนี่ไอ้นี่ไง knotweed rod เอาไปเลยแล้วกัน
นอนรู้หลอดใครเอาไปอีกแล้ว
<laughs>
พี่ทำทิ้งไว้ใน
เอาไปทุกอย่างเลยปิ้งไว้ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่พี่ทำทิ้งไว้แล้ว น้ำหน้าพี่ทำทิ้งไว้ให้แล้วนะใช่พี่เอาในกล่องมาแต่พี่ก็ทำไว้ในตู้ให้นะอย่าบอกนะว่าในตู้ก็หายไป
เฮ้ยนี่ไง marble slab เอาไปแล้วกัน
ดู
ไม่รู้กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวเลยกูขายเองล้วนๆกูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูกูกูจะเอาในถึงกูจะเอาเอาในโต๊ะ
เฮ้ย
Craft ไปแต่กูก็ทำทิ้งไว้นะเออในโต๊ะ Craft บอกกูเอาในกล่องไป
เฮ้ยมีแป้งด้วยเหรอ flour เนี่ยเบลอเนี่ยแล้วก็เห็ดนี่ไง
เจอตกมา
มีขี้อยู่ในกล่องในสามก้อนเออ
เก็บไว้จะใช้ที่นู่นเนี่ยน้องเคยมาหาที่นี่แต่อันนี้ก็ได้เยอะแล้วได้สิบแปดแล้วนะ
เอ้ย sand แฟงแล้วก็มีดินอยู่ในนี้ด้วยหมายถึงมีดินอยู่ที่พี่นี่แหละพี่เอาไปใส่ไว้ในนั้นแล้วกันเออ marble เราหมดแล้วอ่ะ
แต่ค่าความคงทนของนี่มันหน่อมแนมจริงๆ
อืมมันตีฮีทุกอันเลยเพื่อนของมันแตกเร็วมากเกมนี้แตกเร็วแตกเร็วฮะ
อืม รูปไปนะ
อะไรนะ
รูปไปนะกูเก็บมาโยนให้อ่ะ
เฮ้ย
ขี้อ่ะเพื่อนขี้อยู่ตรงนี้
สุดยอดเพื่อนทั้งสองอันโอ้ยี่สิบแล้วพอแล้วยี่สิบแปลงน่าจะพอแล้วมั้งกูมีดินเท่าไหร่ดินสิบสี่ขุด
เออ <laughs> กระดูกกับ pickaxe ที่เต็มบ้านนี่มันคืออะไรเนี่ย เอ็น พี ซี เป็นไหนหมดเนี่ย
solid สองเหรอแสดงว่าต้องมี solid สี่สิบ
เฮ้ยกล้วยชวนกล้วยอะไรเปล่าเอ้า
ชวนได้ไหมตรงนู้นอ่ะ
เด้งออกเดี๋ยวนะได้กล้วยนะมาอยู่บ้านนั่นสิไม่ได้อ่ะมันบอกว่ามันเต็มอ่ะ
อืมต้องให้มันมาที่นี่ต้องทำบ้าน เอ็น พี ซี ได้แล้วมั้ง
เออเอ้ยได้ recipe ใหม่จะคุยกับโอติสไม่ได้จะ stealth
ว่าระเบิดคามือเลย
เฮ้ยโซนน้ำแข็งตรงโน้นไปดูกันหรือยังวะ
อื ม
ไปยังไม่ได้เพื่อนเราหนาวต้อง
อืม
พกพริกไปกิน
เผอทรมานหาปอนะหนาวกินพริกกว่า
เห็นได้จริงเนาะเป็นห้าห้าเป็นห้าห้าทนหนาวดีกว่า
ตายแล้วว่ะ
เออ มันห้าทุ่มแล้วอ่ะพี่พอแล้วนะ
เฮ้ย
เต้ เต้ทิ้งน้องไปแล้ว
ใช่พี่จะทิ้งไปแล้วทุกคนลบ
เฮ้ยแก
game
ต้องมี
น้องยังไม่ได้
ได้เลย
กระเตียว
น้องยังไม่ได้สร้างบ้านให้พี่รื้อเลย
<laughs>
เอากระเตียวไม่เอาอ่ะทำไมกระเตียวต้องไปด้วยอ่ะ
ไม่พี่เต้ผมยังไม่ได้สร้างบ้านไว้ให้พี่รื้อเลย
ไปแล้วพรุ่งนี้ทำงาน
พี่จะไม่อยู่รื้อบ้านผมจริงๆเหรอ
ไม่